เพื่อนๆเชื่อไหมครับว่ารถจักรยานยนต์ของผมเนี่ยมอไซค์เนี่ยเปลี่ยนยางไปแล้ว7รอบในรอบ5เดือนนะครับ โอ้แม่เจ้า สาเหตุเกิดจากไอ้ยางในเนี่ยมันรั่วนะครับ ผมก็ถามว่ามันรั่วได้ไงครับ <coughs> ปกติเราจะรั่วเวลาเราไปเหยียบอะไรมาใช่ไหมตะปูอะไรเศษแก้วอะไรแต่นี้ไม่ใช่ครับ ช่างเขาบอกว่า <coughs> สาเหตุที่มันรั่วเนี่ยเกิดจากยางนอกกินยางใน ผมก็งงอะไรยางนอกกินยางในแล้วมันกินยังไง คือมันเกิดจากเราเนี่ยเติมลมแบบไม่เยอะมากยางมันก็เลยแบบเวลามันน้ำหนักมันลงไปใช่ไหมยางมันจะขยายออกยางนอกมันจะขยายออก พอมันขยายออกใช่ไหม แล้วมันจะค่อยๆหนีบยางในจังหวะนั้นแหละมันจะหนีบยางในแล้วขับไปเรื่อยๆใช่ไหมมันจะค่อยหนีบไปสุดท้ายมันก็จะรั่วโอ้โหโคตรเซ็ง ช่างบอกว่าถ้าอีกรอบหนึ่งเขาแนะนำให้เปลี่ยนยางนอกไปเลยโอ้ยยางเดิมมันก็อย่างเงี้ยแหละครับ เพื่อนๆคิดว่าผมควรใส่ยางยี่ห้อไหนดีครับ แนะนำด้วยนะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับ